สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุขุสุคนค่ะ FC เก่าใหม่ทุกท่านนะคะ สุขสันต์วันมีแสงแดดนะคะ วันนี้ประมาณ 23 องศาได้นะคะ ฝั่งเนเธอร์แลนด์ค่ะ เดี๋ยวโตโต้จะลงไปข้างล่างนะคะ ทุกคนค่ะ เห็นสามีโตโต้บอกว่าพระราชินีแม็กซิม่าพระราชินีแห่งเนเธอร์แลนด์จะเสด็จมาเปิดงานนะคะ ด้านหน้าโรงละครใหญ่ๆกลางเมืองนี่ค่ะ เดี๋ยวโตโต้จะไปดูนะคะ เผื่อได้รับเสด็จ เดี๋ยวค่อยติดตามชมด้วยกันนะคะ จ้า ตอนนี้รถตำรวจที่นำหน้าขบวนกำลังเข้ามานะคะ และรถยนต์พระที่นั่งของท่านก็กำลังมารอรับท่านนะคะ สำหรับโตโต้เองก็ถือว่าเป็นครั้งที่สองนะคะ ได้เห็นพระราชินีของเนเธอร์แลนด์พระราชินีแม็กซิม่าค่ะ พิธีการก็ไม่ได้ยุ่งยากเท่าไหร่นะคะ ตำรวจไม่ได้กันคนออกไปไกลนะคะ เขาให้ดูแบบสบายๆค่ะ ฮัลโหลมาจะตาย
Ja. Oh.
Voor al je steun voor Oekraïne.
Nou, dankjewel. Hartelijk dank. Dat heeft enorm aan mijn hart. Echt waar. Ik hoop dat die familie alles goed gaat. Ja? Oké, dank.
ตอนนี้ท่านกำลังลาผู้ว่าการเมืองและก็ผู้บริหารโรงละครแห่งนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้มีผู้หญิงคนหนึ่งถวายคล้ายๆพวงกุญแจให้ท่านด้วยค่ะ ท่านก็อวยพรให้เธอมีความสุขนะ และก็ขอให้ครอบครัวโชคดีมีความสุขเช่นกันค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนค่ะหลังจากไปยืนตากแดดประมาณเกือบชั่วโมงนะคะ พอดีโตโต้ไปถึงท่านเข้าข้างในแล้วค่ะก็เลยรอที่ท่านจะออกมาแล้วก็ท่านจะขึ้นรถกลับนั่นแหละค่ะตามที่คลิปที่เห็นนั่นนะคะ ท่านสวยงามสง่ามากครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่สองที่โตโต้เองได้รับเสด็จนะคะ 3-4 ปีก่อนก็ครั้งหนึ่งท่านมาเปิดไอศูนย์อาหารใหญ่ตรงนี้ค่ะ ท่านเป็นกันเองมากนะคะปกติถ้าท่านเดินผ่านฝูงชนนะคะสามารถถ่ายเซลฟี่ได้นะคะแต่นี่ท่านเดินพรมแดงออกมาเราก็ไม่กล้าจะไปขอเซลฟี่นะคะโชคดีว่าคนไม่เยอะเท่าไหร่มีคนรออยู่ฝั่งโตโต้อยู่ 5-6 คนแล้วคน ด้านหน้ารอถ่ายรูปกับพวก ช่างภาพต่างๆก็มีประชาชนอยู่นิดนึงค่ะสำหรับเราเราตื่นเต้นอยู่ค่ะแฟนก็รู้ว่าเราชอบนะคะชอบ ราชวงศ์ต่างๆนะคะชอบดูข่าวแล้วก็ มีโอกาส ได้เห็นก็ถือว่าเป็นบุญตานะคะทุกคนค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ มีความสุขมากๆค่ะบ๊ายบายค่ะ